ผู้ชายชอบคุณแบบไม่มโนด้วย 5 ข้อนี้ กลับมาอีกครั้งหนึ่งตามคำเรียกร้องเย่จริงๆไม่ได้เรียกร้องนะครับผมเองเรียกร้องเองคือบางครั้งเนี่ยผมก็อยากพูดอะไรยาวๆบ้าง ดังนั้นต้องออกตัวนะวินาทีนี้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้นะครับฟังดีๆนะคลิปนี้จะเป็นคลิป ซีรีส์นะเรื่องยำรักผมจะทำแบบสรุปในแต่ละเดือนบ้างในแต่ละปีหรือว่าคนสนใจสิ่งเหล่านี้ผมก็จะมาสรุปแล้วก็ยำให้ฟังแต่พอยำแล้วมันกลายเป็นใหญ่ครับ <laughs> ยำใหญ่นะไม่ใช่ยำเล็กดังนั้นเนี่ย ผมจะมีตัวอย่างลงรายละเอียดหรือมีเรื่องเล่าในบางข้อดังนั้นเนี่ยยาวครับ ออกทะเลแน่นอนอ่ะผมออกตัวก่อนนะครับว่าออกทะเลแน่นอนดังนั้นถ้าเข้ามาคลิปนี้นะครับคุณจะได้รายละเอียดนำไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครต้องการฟังสรุปนะครับอาจจะต้องย้อนกลับไปดูคลิปอื่นๆของผมซึ่งมีประมาณ300คลิปแล้ว1นาทีก็มี2นาทีก็มีนะครับคลิกในช่องแล้วก็รับฟังกันดูอ่ะกลับเข้ามาเรื่องของเราต่อดีกว่าสำหรับหัวข้อนี้เรื่องของการมีคนมาแอบชอบคุณหลายคนอ่ะเพื่อนถามว่าคนนั้นชอบเราหรือเปล่าพอเรามองสังเกตปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเฮ้ยเขาชอบว่ะเฮ้ยเขาไม่ชอบแกว่ะเฮ้ยรู้โคตรรู้เร็วเลยอะแต่เมื่อเกิดขึ้นกับตัวเราเองเว้ยอันนี้ผมก็เป็นนะคนนั้นมาชอบเราหรือเปล่าเฮ้ยเขามองเราเขาชอบเราหรือเปล่าวะเดินเจอกันบ่อยๆสวนกันเขามองเราเขาทักเราเขาไปหาเราอะไรวะตกลงเขาชอบเราหรือเปล่าไปถามเพื่อนเพื่อนก็ตอบได้ทันทีว่าเอาเขาชอบหรือเขาไม่ชอบแต่ทำไมตัวเราถึงไม่กล้าตอบตัวเองว่าชอบหรือไม่ชอบคือพูดง่ายๆว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เราเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นเรามักจะตอบไม่ได้ทันทีก็มีหลายคนกลัวมโนไปเองว่าเขาแอบชอบเรานั่นจึงเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับผมจะยำรวมให้ฟังว่ามันมี5สิ่งที่คุณดูได้เลยนะว่าเขาแอบชอบคุณจริงๆไม่ต้องมโนถ้าเกิดตรงกับ5ข้อนี้นะครับข้อที่1ถ้ามองจะ ดูโหดไปเนาะ เป็นประมาณว่าจ้องมองก็ได้หรือแอบมองเราก็ได้ซึ่งแรกๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้อันนี้คือเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ผมใช้ตอนที่ผมเป็นสมัยวัยรุ่นด้วยเมื่อประมาณสักปี2ปีที่ผ่านมาโห พูดซะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเวลาผมจะจีบใครคือผมเป็นคนขี้อายวิธีการจีบหรือการบอกความในใจของผมก็คือการจ้องมอง ผมมักจะมองคนที่ชอบเราก็จะมองอยู่นั่นแหละให้เขารู้ว่าฉันมองเธออยู่นะ ถ้าเกิดฉันมองเธอบ่อยๆเธอก็น่าจะรู้นะว่าฉันสนใจเธอพอจะนึกภาพตามออกใช่ไหมสำหรับคนขี้อายสำหรับคนไม่กล้าจีบอย่างผมน่ะก็จะเป็นในลักษณะนี้หรือแม้กระทั่งผู้ชายที่กล้าจีบก็ตามอย่างน้อยๆอ่ะเขาก็ต้องเริ่มจากการมองคุณก่อนเพราะว่าเขาชอบในตัวคุณถ้าเกิดคุณยังบอกว่าโค้ชเอ็ม ก็ไม่กล้าไงว่ากลัวว่าจะมโนใช่ไหมว่าเขาแอบชอบหรือเปล่าคือมองบ่อยๆเขาจ้องเราบ่อยๆเลยนะแต่ชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะวิธีการแก้นะครับก็คือ ต้นคลิปที่ผมบอกไปไงก็ให้เพื่อนคุณนั่นแหละมองเสียว่าเอ๊ะคนนั้นน่ะชอบคุณหรือเปล่า ถ้าเป็นเพื่อนของคุณที่ไม่ได้อยู่ในโลกของเหตุการณ์ของความรักเนี่ยเขาจะมองออกครับมองเปี้ยงเดียวเฮ้ยเขาชอบเองแน่เลยอะไรประมาณนั้นหลังจากที่จ้องแล้วนะครับสิ่งที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่2เจอบ่อยๆไม่ว่าจะเจอแบบตั้งใจไม่ว่าจะเจอแบบบังเอิญแต่สรุปโดยรวมก็คือไปกินข้าว มองแวบหนึ่งเอ้ามีคนจ้องเราเอ้ยเจอคนนี้อีกแล้วพอไปนั่งเรียนเอ้ยเพื่อนคนนั้นทำไมจ้องเราบ่อยจังเลยหรือว่ากำลังทำกิจกรรมเล่นกีฬากับเพื่อนอยู่เอ้าทำไมมองเห็นคนนั้นอยู่ไกลๆทำไมอยู่วงอัศจรรย์ทำไมไปห้องสมุดเอ้าก็ไปเจอคนนี้อีกเดินสวนกันบ่อยๆบางครั้งเนี่ยต่อแถวพอประมาณว่าต่อแถวอยู่เนี่ยอันนี้คือผมเคยทำนะครับก็ไป อันนี้แอบเผาตัวเองเนี่ยนะเนี่ยคือแบบไปต่อแถวคนที่เราชอบอ่ะเฮ้ยไปต่อแถวพอเขาซื้อของเสร็จใช่ไหมอ่ะเขาอยู่คนแรกๆเขาซื้อของเสร็จเขาต้องเดินกลับมาทางเราใช่ไหมครับผมก็จะแบบลุ้นแล้วเขาเรียกว่าใจเต้นเลยนะแค่เขาเดินผ่านแล้วเราก็แอบมองเขานิดนึงนั่นแหละครับถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงคนนั้นคุณก็จะรับรู้ได้ว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เจออีกแล้วอ่ะหรือว่าถ้าเป็นเพื่อนสนิทอ่ะยิ่งสังเกตง่ายเลยเพราะว่าเขาก็จะมาอยู่กลุ่มเรามาทำกิจกรรมกับเราจะไปเล่นกีฬาก็ใกล้เคียงกับเราหรือว่าไปนั่งเชียร์ไปนั่งดูเราเราจะเห็นเขาบ่อยมากกว่าปกติ นี่คือลักษณะข้อ2ใครมีประสบการณ์อย่างนี้ลองเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ก็ได้นะครับและมาสู่ข้อที่3รู้ว่าเราชอบอะไร สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่จะมาจีบคุณเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่ง และเป็นเทคนิคที่ผมมักบอกกับทุกคนเสมอคือเราต้องไปสืบก่อนถ้าเราจะจีบใครว่าเขาชอบสิ่งใดอยู่ในขณะนั้นเพราะฉะนั้นข้อ3เนี่ยมันก็กลับกันครับเมื่อคุณจะสังเกตว่าใครมาชอบคุณนั่นหมายความว่าสิ่งหนึ่งในนั้นก็คือเขาอ่ะจะต้องรู้ว่าเราชอบอะไรหรือเราไม่ชอบอะไรเช่นเราเนี่ยอยากจะกินน้ำแดงคือทุกวันตอนเที่ยงเป้งเสียงสัญญาณเป้งเราจะต้องไปซื้อน้ำแดงร้านนี้ยี่ห้อนี้หลอดสีนี้เท่านั้นนะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมีเพื่อนคนหนึ่งก็ซื้อน้ำนี้มากินคล้ายๆเราหรือว่าเขาอาจจะเอาน้ำร้านนี้มาให้เราอาจจะเนียนๆเช่นทำกิจการกลุ่มโอเคเดี๋ยวทำงานไปนะเดี๋ยวไปซื้อน้ำตอนเที่ยงให้ซื้อข้าวตอนเที่ยงให้แล้วก็ซื้อน้ำสิ่งนั้นน่ะมาให้เราเฉยเลยหรือว่าอยู่ๆก็แอบไปซื้อมาให้เราได้ถูกต้องในสิ่งที่เราชอบหรือคุยเรื่องเดียวกับเราได้ตลอดรอดฝั่งให้เราสังเกตว่าเขารู้ได้ยังไงว่าเราชอบสิ่งนั้นคือถ้าเป็นเพศตรงข้ามกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าเพศอื่นๆก็ตามเรามักจะไม่สนใจหรอกครับว่าอีกคนนึงชอบอะไรไม่ชอบอะไรยกเว้นเป็นเพื่อนสนิทกันธรรมดาเป็นเพศเดียวกันอะไรประมาณนี้ดังนั้นวิธีการนี้เป็นวิธีการแยบยลในการสังเกตมากเลยนะว่า คนคนนั้นอ่ะชอบเราจริงๆนะ ถ้าเขาไม่ชอบเขาจะไปนั่งค้นหาเราทำไมเขาจะไปดู IG เราทำไมถ้าเขาไม่ชอบเขาจะไปรู้ได้ไงว่าเราชอบอะไรเขาจะไปนั่งดู IG เราทำไมเขาจะไปดูเฟซเราทำไมเขาจะมาคอยจดจ้องเราทำไมว่าเราชอบสิ่งไหนเพราะว่าถ้าเกิดคนไม่ชอบนะครับเขาไม่สนใจหรอกครับว่าคุณชอบอะไรอยู่ถูกไหมครับและข้อที่4หยอกล้อหลายๆคนเนี่ยมักจะมองข้ามโดยเฉพาะการเป็นเพื่อนนะหรือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยถ้าเกิดเขามาหยอกล้อเราบ่อยๆสังเกตดีๆนะคือมีน้องหลายคนมาปรึกษาด้วยนะพี่แต่ว่าเขาหยอกแรงมากเลยนะ ผมก็จะบอกกับทุกคนไปนะครับว่าไม่ว่าจะหยอกแรงหยอกเบาคือเขาก็หยอกอ่ะคือเขาก็ต้องแอบอยากจะคุ้นชินกับเราแอบชอบเรานั่นเองสมัยก่อนเนี่ยผมก็อย่างที่บอกเนาะผมเป็นคนขี้อายใช่ไหมครับเราไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะคือพูดคำว่าชอบเธอมันไม่ได้แน่นอนใจสั่นมันคงจะแบบล้มตายไปตรงนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการหนึ่งที่ทำได้คือไปเล่นด้วย คนนั้นเฮ้ยตอนนี้ว่างเว้ยแอบไปเล่นด้วยเฮ้ยทำงานนี้เราก็แอบหยอกล้อบ้างแรงบ้างเบาบ้างซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเราจะทำยังไงดี เราคิดแค่ว่าเราอยากจะเล่นกับเขาซึ่งผู้ชายเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะจีบคุณยังไงถ้าเกิดเขาเป็นคนเงียบขรึมนะครับวิธีหนึ่งในนั้นที่ผมใช้ด้วยก็คือการไปหยอกล้อนั่นเองและข้อที่5เขินอายอันเนี้ยคุณต้องสังเกตเองหรือให้เพื่อนคุณก็ได้ช่วยสังเกต คือเวลาคุณไปใกล้กับคนนั้นถ้าเกิด4ข้อแรกเนี่ยคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยเขาน่าจะชอบคุณอ่ะคุณลองใช้วิธีข้อ5นะครับในการเข้าไปใกล้เขามากขึ้นอยู่ๆก็แบบลองเข้าไปใกล้เขาลองเข้าไปคุยกับเขาตัวต่อตัวในสถานการณ์ต่างๆแล้วให้คุณสังเกตว่าเขาเขินคุณหรือเปล่า เพราะว่าผู้ชายน่ะถ้าไม่ชอบก็เฉยๆนะครับแต่ถ้าชอบเนี่ยมันทำเขาเรียกว่ามือไม้ก็วางไม่ถูกอะไรยังไงดีจะเอามือจับกอดอกดีไหมไขว้หลังดีวะจับหูดีไหม คือประมาณนั้นเลยอ่ะผมก็เป็นประมาณนั้นแค่วางมือยังวางไม่ถูกเลยแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่เราเฉยๆเราคิดเป็นเพื่อนหรือไม่ได้ชอบอะไรเลยนะครับก็ปกติวางตัวให้สบายเฮฮาสบายไป มันคือข้อแตกต่างแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เราชอบนะเมื่อเราเข้าใกล้ เรามักจะเขินครับผู้ชายที่ไม่กล้าจีบก็จะเขินอายในความใกล้ชิดอย่างที่เคยเป็นมาก่อนเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปซื้อยาสีฟันใกล้ชิดนะครับโอ้โหโฆษณาให้ทันทีผมจะบอกว่านี่คือ5ข้อแรก ที่คุณสังเกตได้และผมมีข้ออีก1ข้อแถมให้ก็เป็น5บวก1ก็แล้วกันเนาะข้อสุดท้ายนะครับเป็นข้อที่เขาเรียกว่าตามยุคตามสมัยเลยนั่นก็คือการ ตอบแชทไวยุคนี้ต้องยอมรับว่าการแชทใช่ไหมครับการพิมพ์ผ่าน Messenger ผ่าน Line ก็เป็นสิ่งหนึ่งในการโต้ตอบกัน คือโทรศัพท์บางทีเสียงพูดมันเขินอายไม่กล้าไงแต่เวลาพิมพ์เนี่ยมันเหมือนกับกึ่งๆนักเลงคีย์บอร์ดกล้าแซวกล้าจีบเล่นดูกล้าหยอดดู ดังนั้นเนี่ยก็หลายๆคนก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงชอบหรือไม่ชอบแต่วิธีหนึ่งที่คุณสังเกตได้และต้องโคตรสังเกตเลยนั่นก็คือการที่เขาตอบแชทคุณไวเวลาอยู่ๆคุณพิมพ์ไปขอโทษนะเธอจะถามอะไรหน่อยสิ จืดๆๆก็ว่าไปแล้วเขาตอบภายในแบบปึ้งวินาทีแรกคือหมายถึงว่าเขาก็ออนอยู่หลายคนมาปรึกษาแล้วบอกว่าพิมพ์ไปตอนเช้าเนี่ยกว่าจะตอบตอนเที่ยง แต่ถ้าเกิดเราเจาะไปลึกๆแล้วเนี่ยเมื่อผมถามไปเรื่อยๆแล้ว ก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้เห็นตั้งแต่แรกนะครับซึ่งอันนี้อาจจะสังเกตได้ยากแต่วิธีการสังเกตได้ง่ายก็คือถ้าเขาออนอยู่แล้ว Messenger มันจะบอกใช่ไหมว่าเพื่อนเราออนอยู่ถ้าเกิดเขาออนอยู่แล้วเราพิมพ์ไปตุ้ม เขาตอบกลับมาตุ้มอย่างเงี้ยครับน่าสนใจว่าเอ๊ะเขาแอบชอบเราหรือเปล่าวะ หรืออย่างน้อยๆก็อาจจะมีใจให้แล้วนะ คิดเข้าข้างตัวเองนะครับแต่อันนี้มันไม่ได้มโนนะเป็นเรื่องจริงผู้ชายชอบอาจจะไปหมกมุ่นกับเรื่องของเกมใช่ไหมโดยเฉพาะวัยรุ่นใช่ไหมครับเล่นเกมหรือว่าตอนนี้กำลังดูหนังฟังเพลงมี หนังหลายค่ายหลาย stream มาเยอะมากเหลือเกินก็มักจะดูไปเรื่อยนะครับเวลาใครแชทมาบางทีเด้งตึ้งๆแต่ว่าไม่ได้สนใจก็ไม่ดูแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เขาชอบเกมก็ต้องหยุดไว้ก่อนไว้แป๊บนึงเว้ย ดูหนังก็ต้องหยุดไว้ก่อนแป๊บนึงเว้ยเพื่อที่จะมาคุยต่อไปแล้วแค่นั้นไม่พอนะครับเมื่อตอบแชทไวแล้วบางทีตอบเยอะด้วยนี่คืออาการ 5+1 ที่คุณจะต้องสังเกตแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับยาวก็ยาวไปแล้วอย่างที่บอกนะคลิปนี้ต้องออกทะเลใช่ไหมผมให้อีก1ข้อก็แล้วกันเป็น 5+1+1 นะครับข้อสุดท้ายข้อที่7ก็คือชอบเล่าเรื่องเยอะมากคือถ้าเกิดคุณไม่ชอบคุณจะรำคาญใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณก็มีใจให้อยู่แล้วเนี่ยคุณจะชอบให้เขาคนนั้นนะมาคุยกับคุณเล่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปเล่นบาสมาไปเล่นบอลมาไปโดดน้ำตกนะครับไปตีปิงปองตีเทนนิสอะไรไม่รู้อะเล่าให้คุณฟังหมดเลยแม้กระทั่งเป็นเรื่องในชีวิต ฉันเพิ่งอาบน้ำมานะก็มาเล่าให้ฟังอาบน้ำมาแล้วกลิ้งลงไปในท่อตกลงไปในท่ออันนั้นไม่ใช่ละ <laughs> ก็คือไม่ว่าเรื่องอะไรอ่ะเขามักจะมาเล่าให้คุณฟังแทบจะคนเดียวเลยนั่นแหละครับเป็นอีกอาการหนึ่งที่บอกว่าเขาแอบชอบคุณเพราะว่าผู้ชายเนี่ยไม่ชอบใครก็อยากคุยเยอะ โดยที่คุยแล้วผู้หญิงไม่โต้ตอบก็ไม่รู้จะทำไงก็เล่าเรื่องตัวเองซะเลยอันนี้ผมเป็นประจำนะครับสมัยก่อนผมก็จะเล่าเรื่องผมเนี่ยเป็นแบบได้ทั้งวันได้ทั้งคืนเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นเพื่อเราจะได้คุยกับผู้หญิงที่เราชอบและมันเป็นอีกวิธีหนึ่งของผู้ชายในไงเวลาจีบผู้หญิงถ้าเกิดเราพูดเยอะๆเล่าไปโทรศัพท์บ้างพิมพ์บ้างแต่ว่าพิมพ์เยอะเขาก็ยังตอบเขาก็ยังคุยแต่ว่าอยู่นั้นก็อาจจะแบบชอบเราหรือเปล่าวะผู้ชายก็จะใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นคลิปที่ก็ยาวกว่าปกติเพราะว่าเป็นยำรักซีรีส์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องมาถึงบทสุดท้ายครับบทสรุปผู้ชายชอบคุณแบบไม่มโนนะครับมี5ข้อ บวกอีก2ข้อใช่ไหมครับ5บวก1บวก1ข้อที่1ครับสังเกตให้ได้ว่าเขาแอบมองเราบ่อยๆอาจจะใช้วิธีการที่ให้เพื่อนของเราเพื่อนสนิทของเราเนี่ยคอยช่วยสังเกตก็ได้และข้อที่2เจอบ่อยมากเจอด้วยบังเอิญเจอตามสถานที่ต่างๆ ให้คุณสังเกตรอบตัวคุณว่าทำไมเจอเขาบ่อยจังนั่นนะครับเขาก็กำลังแอบชอบคุณแหละถึงได้ไปอยู่ณที่แห่งนั้นข้อที่3รู้ว่าเราชอบอะไรซื้อของให้ก็ตรงใจกับเราทำอะไรให้ก็ตรงใจกับเราแสดงว่าเขาก็แอบชอบคุณด้วยการสืบคุณ สืบหา IG บ้าง Facebook บ้างเพราะชอบไงเขาถึงได้สืบและข้อที่4ชอบมาแกล้งฉันเลย <laughs> ชอบมาหยอกล้อฉันบางทีอาจจะแรงบ้างเบาบ้างก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ผู้ชายหลายๆคนเขาจีบไม่เป็นเขาก็ใช้การหยอกล้อหรือการเล่นข้อที่5นะครับก็คือแอบเขินถ้าเราเข้าไปขยับไปใกล้เขาเมื่อไหร่แล้วทำไมอาการเขาแปลกๆทำไมเขาเขินทำไมเขาทำตัวไม่ถูกทำไมหน้าแดงนั่นก็เป็นอีกอาการหนึ่งนะครับที่บอกได้ว่าเขาชอบคุณอยู่และข้อที่6นะครับตอบแชทไวมากพิมพ์ไปตอบและพิมพ์ไปตอบและแต่ข้อสังเกตก็คือไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้อยู่บนหน้าจอไม่ได้ออนอยู่แล้วคุณคิดว่าผ่านไป2ชั่วโมงแล้วยังไม่ตอบฉันเลยอันนั้นก็อาจจะสรุปไม่ได้แต่ถ้าเกิดเขาออนอยู่แล้วเขาตอบทันทีคุยไปถามมาตอบไปเรื่อยๆเนี่ยนั่นแสดงว่าเขาก็แอบชอบคุณนิดๆแล้วแหละและสุดท้ายครับข้อที่7ก็คือชอบมาเล่าอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเป็นเรื่องที่ฉันอยากฟังหรือไม่อยากฟังก็ไม่รู้แต่ชอบมาเล่าและเล่าทีเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรือพิมพ์อยู่นั่นแหละพิมพ์ไปพิมพ์มาตลอดดังนั้นผู้ชายชอบคุณแบบไม่มโนด้วย5บวก1บวก1เป็น7ข้อนี้ครับ